ผมสั่งมา สอง ชุดนะ สอง เบาะนะครับผมหมอนตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้คือผมเอามาใช้กับเบาะนั่งทำงานนะครับ นั่งไลฟ์สดนาน นั่งเล่นเกมนาน นั่งทำงานแบบทั้งวันอย่างเงี้ยดูนะครับ มันเป็นแบบ Memory Foam นะตัวนี้นะครับ คือมันช่วยซับหลังเรานะครับ เป็นแบบนุ่มๆนิ่มๆเลยนะ ใครที่ขับรถไกลเดินทางไกลนะครับ มีหมอนรองหลัง มีหมอนรองคอนะครับ เอาไปใส่กับเบาะรถได้นะ ส่วนตัวผมนะครับ จัดมา สอง อันเนาะ ตอนแรกว่าจะเอาไปฝั่งคนขับอันนึง ฝั่งคนนี้อันนึงนะนะนี่นะครับ พิงมันรองรับคอนะ รองรับคอได้สบายมากเลยนะครับ ส่วนตัวหมอนนะ ตัวหมอนตัวนี้เป็นหมอนรองหลังนะครับ ดูนะหนึ่งสองสามผมจะบีบให้ดูปุ๊บ บีบปุ๊บ มันคืนทรงปั๊บเลยนะครับ มันเป็นอ่า memory foam เนาะ นุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ มันรองรับหลังเราได้ดีมากเลยนะ เนี่ย ผมเอามานั่งใส่เก้าอี้ gaming เก้าอี้ทำงาน อันนี้อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ใส่รถ เอาไว้เดินทางนะครับ เออ ใครสนใจนะ ผมปักตะกร้าไว้ให้ไปตามจิ้มมันเอง